มรรคธรรมะที่ควรเจริญ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ซึ่งอธิบายและสรุปลงในหัวข้อ มรรคธรรมะที่ควรเจริญ ของอริยสัจสี่ มีอยู่หลายหมวดหลายหัวข้อ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ เราจะนำเสนอ สติปัฏฐาน 4 สติปัฏฐาน 4 หมายถึง ข้อปฏิบัติ ที่เป็นที่ตั้งแห่งสติ หรือการตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งต่างๆ ให้รู้เท่าทันและเข้าใจตามที่เป็นจริง มี 4 ประการ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมายถึง การตั้งสติกำหนดพิจารณากาย เพื่อให้รู้เท่าทันกัน และเข้าใจตามความเป็นจริงว่า กายนี้ไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่ของเรา เราบังคับไม่ได้ ต้องมีแก่ เจ็บ ตาย ไปตามกาลเวลา นอกจากนี้ การตั้งสติกำหนดพิจารณาอิริยาบถต่างๆของกาย เช่น ยืน เดิน นั่ง นอน ในขณะปัจจุบันว่า ขณะนี้กำลังอยู่ในอิริยาบถใด กำลังทำอะไรอยู่ อย่างนี้เรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมายถึงการตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนาคือความสุข ความทุกข์ หรือความเฉยๆ ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นอย่างรู้เท่าทัน เช่น ในขณะนั่งเมื่อเกิดความปวดเมื่อย เป็นความทุกข์ ก็ตั้งสติกำหนดพิจารณาความทุกข์นั้น หรือเมื่อเห็นรูปที่สวยงาม เกิดความรู้สึกพอใจ มีความสุข ก็ตั้งสติกำหนดพิจารณาความสุขนั้น 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมายถึงการตั้งสติกำหนดพิจารณาจิต เพื่อให้รู้เท่าทันถึงสภาพหรืออาการของจิตว่า จิตใจขณะนั้นเป็นอย่างไร มีความขุ่นมัว หดหู่ ฟุ้งซ่าน เกียจคร้าน หรือขยัน 4. ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมายถึง การตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรมที่เป็นกุศลหรือฝ่ายดี หรือเป็นอกุศลหรือฝ่ายชั่ว ซึ่งเกิดขึ้นกับใจว่า ธรรมทั้งหลายอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เมื่อเหตุปัจจัยดับไป ธรรมเหล่านั้นก็ดับไปด้วย ไม่มีสิ่งใดมีตัวตนที่แท้จริง สติปัฏฐานทั้ง 4 ประการนี้เราควรนำมาปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพราะนอกจากจะทำให้เรามีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์แล้ว ยังทำให้เราเป็นคนไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล และขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ